กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยอาจจะเจอเรื่องของการระบายน้ำไม่ทันเรื่องของน้ำท่วมแต่ว่าอีกหลายภาคนะคุณภาคอีสานภาคเหนือเขาเจอกับปัญหาภัยแล้งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าอย่างที่บอกน้ำเนี่ยเป็นต้นน้ำของชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดภัยแล้งเนี่ยหลายฝ่ายก็ต้องเร่งแก้ปัญหากันอย่างจริงจังนะคะซึ่งเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของแหล่งน้ำจึงได้เกิดโครงการอ่างเก็บน้ำต่างๆขึ้นมากมายทั่วประเทศไทยค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือโครงการอ่างเก็บน้ำพระปรงอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังสามารถต่อยอดนะคะกลายเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปดูนกอ้ายงั่วที่ใกล้จะสูญพันธุ์อีกด้วยไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พระปรงอ่างเก็บน้ำจากพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
อ่างพระปรงนะครับความจุประมาณ97ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยถ้ามองประโยชน์ของอ่างเดียว ในแง่ของการเกษตรเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันทำให้พื้นที่การปลูกข้าวเพิ่มขึ้นทั้งข้าวนาปรังและข้าวนาปีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้ำตัวนี้ ยังช่วยในการที่ออกมาบำบัดน้ำเสีย ส่งไปช่วยถึงที่จังหวัดฉะเชิงเทราในการไล่ของโรงงานอุตสาหกรรม และที่สำคัญที่สุดน้ำตัวนี้ยังนำมาซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้วางโครงการพัฒนาต้นน้ำปราจีนบุรีขึ้นเพื่อจัดหาน้ำแก่ราษฎรในพื้นที่ใช้เพาะปลูกพืชได้ทั้งในฤดูฝนและหน้าแล้งมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคกันได้ตลอดปีอันเป็นปัญหาสำคัญที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของราษฎร วสินทร์ วโหรัมหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการโดยได้รับการจัดสรรน้ำมาใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรของตนเองจำนวน15ไร่เล่าว่าตั้งแต่เล็กจนโตก็ทำนากับพ่อแม่ปีไหนฝนฟ้าดีก็เหมือนมีโชคปีไหนแล้งนาข้าวก็เสียหาย พอมีอ่างเก็บน้ำพระปรงทำให้ปลูกพืชได้หลากหลายชนิดและทำการเกษตรแบบผสมผสานที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งยังได้เลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์ไว้ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกด้วยนับว่าได้รับประโยชน์จากน้ำอย่างคุ้มค่า
ท่านปรารภท่านออกรายการโทรทัศน์แต่ก่อนขาวดำใช่ไหม บอกว่าเรา ทำพวกเศรษฐกิจพอเพียงนะ เศรษฐกิจพอเพียงหมายความว่าอะไรเศรษฐกิจพอเพียงก็ ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะไปอยู่ประมาณปี2 ปีถึงเข้าใจว่าโอ้คำว่าพอเพียงคือพออยู่พอกินนั่นเองก็ถ้าไม่มีโครงการรับผมเองก็ไม่ได้มาอยู่จุดนี้ บุญคุณของพ่อหลวงเรา ไม่รู้จะเอาสิ่งไหนมาเปรียบเทียบนะ ใหญ่เหลือเกิน หาที่เปรียบเทียบไม่ได้
โครงการอ่างเก็บน้ำพระปรงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันนี้อยู่ในความดูแลของกรมชลประทาน ในการจัดสรรน้ำแก่เกษตรกรให้ได้รับประโยชน์มากที่สุดจากพระมหากรุณาธิคุณนี้ นอกจากประโยชน์ใช้สอยที่ชาวบ้านได้รับจากอ่างเก็บน้ำพระปรงแล้ว ยังสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ ด้วยการพานักท่องเที่ยวล่องแพชมความงามของธรรมชาติสองฟากฝั่ง ดูนกน้ำอ้ายงั่วที่ใกล้จะสูญพันธุ์ซึ่งจะอพยพมาหากินในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ถือเป็นมนต์เสน่ห์อีกแห่งหนึ่งที่รอการมาเยือนชื่นชมความงามจากนักท่องเที่ยวอีกด้วย
นอกจากจะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำคัญแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับ
ก็ที่เมืองไทยยังมีอีกหลายที่
ไปดูนกไอ้งั่วเนาะ
ที่ ใช่แล้วที่เป็นที่ที่น่าเที่ยวแล้วก็สวยงามแบบนี้ด้วย
อืม ครับ